สวัสดีค่ะ พี่แรมมี่จากช่อง Rammy DIY ค่ะ วันนี้พี่แรมก็จะพาเพื่อนๆมาเปิดกล่องโล่รางวัลจาก YouTube ค่ะ ตอนนี้นะคะช่องของพี่แรม Rammy DIY นะคะ ก็ได้รับโล่รางวัล100,000 ซับเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้การติดตามรับชม และก็ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งการดูและการแชร์นะคะ พี่แรมก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ รางวัลนี้ไม่ใช่ของ Rammy DIY คนเดียวค่ะ แต่เป็นรางวัลของทุกๆคนค่ะ ทุกๆคนที่เข้ามาดูแล้วก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะวันนี้เราก็จะเปิดกล่องไปพร้อมกันเลยนะคะ นี่ก็ได้แสนกว่าๆแล้วนะคะ พี่แรมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ นี่เปิดกล่องไปพร้อมกันเลย ดีใจมากค่ะโอ้ตื่นเต้นจังเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ได้มาแล้วค่ะ รางวัลจาก YouTube ค่ะ เขาก็บอกว่าช่อง Rammy DIY มีผู้ติดตามครบ 100,000 คนแล้ว ยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะนี่ค่ะ ต่อมานะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนามบัตรเล็กๆนะคะ นี่ข้างในมีอะไร นี่เลยโอ้โหสุดยอดกันนะแท้นี่ค่ะ ของทุกๆคนค่ะ ของทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ พี่แรมก็สัญญาว่าจะทำคลิปออกมาให้ดีแล้วก็ให้สวยแล้วก็ให้น่าติดตามค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาติดตามกันแล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอดจนถึง100,000 ซับค่ะ ต่อไปพี่แรมก็อยากจะมาโชว์โล่รางวัลที่ได้ล้านซับค่ะ ขอฝากเป็นกำลังใจแรงใจให้เพื่อนๆกดติดตามแล้วก็เข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆใครที่ชอบงานฝีมือ อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณใบตองด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณงานฝีมือทุกๆอันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ